เมื่อที่ทำงานมีคนปสดเราจะรับมืออย่างไร สวัสดีค่ะ ออมนะคะ ขอต้อนรับสู่เดือนธันวาคมของปี 2024 ค่ะ จะสิ้นปีกันแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยคงเจออะไรมาหลากหลายใช่ไหม อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งกันไปค่ะ แล้วเรานะคะเตรียมตัวต้อนรับปีใหม่เป็นปีที่ดีของเรากันค่ะ สิ่งแรกเลยที่เราควรจัดการก็คือการจัดการตัวเองค่ะ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้นะคะ ยกเว้นเอาตัวเองมาอยู่ในที่ที่ถูกต้อง ถูกคน แล้วก็ถูกเวลาค่ะ การจัดการตัวเองแบบแรกเลยก็คือการที่ถ้าสมมติว่ามีคนมาบูลลี่เราในที่ทำงาน เสียดสีถากถางหรือจงใจแกล้งอะไรก็แล้วแต่ ให้เราหยุดคิดว่าเขาจะพูดไม่ดีกับเราอย่างไร เขาจะแกล้งไม่ดีกับเราอย่างไร ทำไมเราจึงโชคร้ายจังเลยนะ ที่แบบเจอคนแบบนี้มาแกล้งเรา เราทำอะไรให้เขา อยากจะบอกเลยว่า คนไม่ใช่อะไรก็ผิดค่ะ เราอยู่เฉยๆ เขาก็ไม่ชอบขี้หน้ากันได้ แต่ออมอยากให้รู้อย่างหนึ่งเลยนะ ว่าเราเปลี่ยนคนคนนั้นไม่ได้ ทำได้แค่เปลี่ยนตัวเองเท่านั้น คิดภาพตามนะคะ คนที่แบบไม่เคยสนิทกับเราเลย อยู่ดีๆ เห็นเราเดินผ่านออฟฟิศ หรืออะไรอย่างเงี้ย มาเดินเสียดสีถากถาง คุณคิดว่าคนคนนั้นเขาเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่อย่างไรกันคะ คุณคิดว่าคนปกติดีที่ไหน เขาจะอยากมาบูลลี่ มาเสียดสี มาด่าคนอื่น ลองคิดดูดีๆนะ แสดงว่าเขาจะต้องมีปมอะไรบางอย่างในใจแน่ๆเลยนะคะ แทนที่เราจะรู้สึกว่าแบบรู้สึกแย่กับการที่เขาทำร้ายเรานะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น โอ๊ย คนคนนี้เนี่ยน่าสงสารจังเลยนะ ที่แบบ จิตเขาคงไม่ดีมากๆ สิ่งแวดล้อมที่บ้านคงไม่ดีมากๆ ความคิดลบก็คงมีมากอยู่ในตัว ถึงแบบกล้าที่จะแกล้งคนอื่นมากขนาดนี้ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ให้เราเปลี่ยนโฟกัสค่ะ จากการที่เหมือนเราอะโฟกัสคนคนนั้นเยอะมากๆ ทำให้เราจิตป่วยสุขภาพป่วย รู้สึกว่าตัวเอง toxic แล้วละก็นะคะ ให้เปลี่ยนโฟกัสไปที่ทำทุกอย่างที่เรารู้สึกมีความสุขนะคะ เหมือนแบบเวลาที่เราเล่นโซเชียลค่ะ อะไรที่เราไม่ชอบนะคะ แทนที่เราจะไปเม้นด่านะคะ ให้มันรู้สึก toxic เหมือนกันเนี่ย ให้เรานะบล็อก unfollow นะคะ สิ่งที่เราไม่ชอบนะคะ เวลาที่เราทำแบบนั้นเนี่ย เราก็จะไม่เจอ เป็นเหมือนกันเลยค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเราไม่ชอบสิ่งใดก็อย่าคิดถึงสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่เราควรจะคิดถึงอย่างเดียวก็คือความสุขของเรานั่นเองนะคะ ถัดไปก็คือการเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เร็วที่สุดค่ะ ออมเนี่ยนะเคยเห็นคนนะบ่นใน Facebook เยอะมากเกี่ยวกับที่ทำงาน แล้วก็บอกว่าไม่ลาออกสักทีบ่นอยู่นั่นแหละ อีกคนบ่นนะไม่ออกหรอก อีกคนอะไรนะลาออกไปเลยเนี่ยไม่พูดเลยสักคำเลยนะคะ อยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่ตำแหน่งหน้าที่การงานหรือเงินทอง เพราะ เวลาที่เราตายหรือเสียชีวิตเราเอาไปไม่ได้สักอย่างเลยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือสุขภาพจิตเราความสุขของเรานะคะ ให้เราเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เปลี่ยนที่เรียน เปลี่ยนที่ทำงาน เปลี่ยนเพื่อน เปลี่ยนสังคม บางทีบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราเสียดายคนคนนี้คบมานานแล้ว เฮ้ย บางคนน่ะเขาก็เปลี่ยนกันได้ เราก็เปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ ให้นะคะคบคนที่พลังบวกนะคะ ตั้งใจทำมาหากินนะคะ พูดแต่เรื่องบวกการพัฒนาตัวเองตลอดเวลานะคะ บางครั้งบางทีเนี่ยเราอาจจะต้องอดทนณช่วงหนึ่งเวลาสั้นๆ แน่นอนเลยว่าอยากจะบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นบางทีมันไม่ได้เร็ว การหางานมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น การเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนเลยเนี่ยมันอาจจะไม่ง่ายนะคะ เราอาจจะต้องอดทนณช่วงเวลานี้นะคะ เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ หลังจากที่เรานะคะเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ทำงานเพื่อนนะคะ สิ่งแวดล้อมรอบตัวแล้วนะคะ รับรองว่าคุณจะโอเคขึ้นแน่นอนค่ะ การจัดการตัวเองขั้นต่อมาก็คือ การอยู่กับคนที่รักเราโฟกัสกับสิ่งที่เรารักนะคะ Need time to heal and time for healing นะคะ ให้เวลาเนี่ยเป็นตัวเยียวยารักษาจิตใจค่ะทุกคนนะคะ หลายๆคนเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าโรคกังวลแพนิคใช่ไหม เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสกับสิ่งที่เรารัก และเราไปโฟกัสกับขยะที่อยู่ตรงหน้าค่ะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ พอเราเปลี่ยนโฟกัสนะคะ โฟกัสไปคนที่รักเราจริงๆนะคะ โฟกัสในสิ่งที่เรารัก ไปออกกำลังกาย ไปเจอเพื่อนที่น่ารัก ไปเล่นกีฬา ทำกิจกรรมสนุกๆ social detox ไม่ดูทีวี ไม่ดู มือถือเลยเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยสบายใจได้นะคะทุกคน และสิ่งสุดท้ายเลยที่ออมอยากจะย้ำเตือนเลยนะคะ อย่ากล่าวโทษตัวเองนะคะ อย่าพูดว่าฉันเป็นคนโชคร้ายนะคะ อย่าไปดูดวงแล้วหมอดูบอกว่า เฮ้ยแกทำไมแกโชคร้ายอย่างนี้ดวงแกดวงตกดวงซวยกันอะไรกันอย่างนี้ เลิกดูหมอดูคนนั้นไปเถอะค่ะ ไม่มีทางใดนะคะ ที่จะช่วยเราได้นะคะ เพียงแค่เรานะปล่อยวางอดีตไปนะคะ บางคนบางครั้งบางทีเนี่ยมันไม่ได้ปล่อยวางง่ายขนาดนั้นหรอกนะคะ พูดง่ายเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วทำยากมาก แต่เชื่อไหมว่านะคะ เวลาเยียวยาทุกสิ่งเมื่อเราโฟกัสปัจจุบันเราจะได้ปัจจุบันค่ะ เมื่อเราคิดดีพูดดีทำดีแล้วก็อย่าไปหวังผลตอบแทนนะคะ มีคำคำหนึ่งนะคะที่ออมได้ยินจากนะคะคุณอูนไดมอนด์เกรนนะที่เขาพูดใน TikTok เขาบอกว่าเวลาเราทำความดีเนี่ยนะคะให้ทำเหมือนสั่งน้ำโมค่ะทำไปเลยนะคะไม่สนใจว่าแบบคนนี้ดีไม่ดีกับเราไม่ต้องคิดนะคะและไม่ต้องแบบคาดหวังว่าผลลัพธ์มันจะดีหรือเปล่านะคะเมื่อเราทำแบบเนี้ยเราจะรู้สึกสบายใจพอเราเจอคนไม่ดีเราเจอคนไม่น่ารักกับเรานะคะเราก็หยุดนะคะการให้ของเรานะคะแล้วไปโฟกัสกับคนที่น่ารักกับเราแทนนะคะและเนี่ยแหละค่ะคือหนึ่งในกฎนะคะของการดึงดูดเลยทุกคนนะคะเนื่องจากนะคะการดึงดูดคือ1การที่เราอยู่กับปัจจุบันพอเรากลับอยู่กับปัจจุบันแล้วเราทำกระทำให้ดีเนี่ยพอเราทำดีทุกคนคิดว่านะคะเราทำดีต่อไปเรื่อยๆยังไงอ่ะก็เจอสิ่งดีๆแน่นอนนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราทำดีปุ๊บใช่ปะเราก็บอกว่าทำไมอีกคนไม่ดีมันยังอยู่ได้ทำไมอีกคนไม่ดีมันยังแบบไม่รับผลกรรมหรือว่าเมื่อไรนะที่แบบเราทำดีแล้วไม่เห็นแบบผลดีจะตอบแทนเราเลยเมื่อไรที่เราคิดแบบนั้นนะคะอยากจะบอกว่าสิ่งดีๆมันจะไม่มาค่ะสิ่งดีๆมันจะมาก็ต่อเมื่อเราทำแล้วเราไม่คิดอะไรเลยทำแล้วมีความสุขมีความสุขตลอดเวลาอยู่นะคะแต่ในดินแดนบวกนะคะหรือ positive ไว้ตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยนะคะ healthy boundary หนึ่งนะคะก็คือมีขอบเขตของความสุขที่มันอยู่กับตัวเองอย่างต่อมาคือการรักตัวเองอย่างที่3คือแค่คิดอะจิตก็ดึงดูดแล้วนะคะและเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรานะอยากจะบอกทุกคนนะคะในช่วงปลายปีนี้นะคะปลายปีนี้นะคะขอให้เป็นปีที่ดีนะคะอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งมันไปนะคะโฟกัสณปัจจุบันสิ่งใหม่นะคะและเริ่มต้นใหม่นะคะทุกคน